สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องบารมีสิบ ในรายละเอียดเบ็ดเตล็ดต่อจากครั้งที่แล้วโดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความในอรรถกถาขุททกนิกายจริยาปิฎก สโมทานกถา ปกิณณกกถาต่อจากครั้งที่แล้ว มีว่า อะไรเป็นปัจจัย อภินิหารเป็นปัจจัยแห่งบารมีทั้งหลาย จริงอยู่ อภินิหารใดยังธรรมสโมทานแปดให้ถึงพร้อม ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่า อภินิหารย่อมสำเร็จ เพราะธรรมสโมทานแปดประการ คือ ความเป็นมนุษย์หนึ่ง ลิงคสมบัติหนึ่ง เหตุหนึ่ง เห็นศาสดาหนึ่ง บรรพชาหนึ่ง คุณสมบัติหนึ่ง อธิการหนึ่ง ความพอใจหนึ่ง อันเป็นไปแล้วโดยนัยยะมีอาทิว่า เราข้ามแล้ว พึงให้สัตว์ข้าม เราพ้นแล้ว พึงให้สัตว์พ้น เราฝึกแล้ว พึงให้สัตว์ฝึก เราสงบแล้ว พึงให้สัตว์สงบ เราหายใจคล่องแล้ว พึงให้สัตว์หายใจคล่อง เรานิพพานแล้ว พึงให้สัตว์นิพพาน เราบริสุทธิ์แล้ว พึงให้สัตว์บริสุทธิ์ เราตรัสรู้แล้ว พึงให้สัตว์ตรัสรู้ดังนี้ อภินิหารนั้นเป็นปัจจัยแห่งบารมีทั้งปวงโดยไม่ต่างกัน ความสำเร็จแห่งการค้นคว้า การตั้งมั่น การตั้งใจสมาทานบารมีให้สูงขึ้นไป เพราะความเป็นไปแห่งปัจจัยนั้น ย่อมมีแก่พระมหาบุรุษทั้งหลาย ในบทเหล่านั้น บทว่า มนุสสตัง คืออัตภาพของมนุษย์ เพราะความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ตั้งอยู่ในอัตภาพของมนุษย์เท่านั้น แล้วปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้า ไม่สำเร็จแก่ผู้ตั้งอยู่ในชาติมีนาคและครุฑเป็นต้น ถ้าถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่า เพราะสมควรแก่ความเป็นพระพุทธเจ้า บทว่า ลิงคะสัมปติ ความว่า แม้ตั้งอยู่ในอัตภาพของมนุษย์ ความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่บุรุษเท่านั้น ไม่สำเร็จแก่สตรี บัณเดาะคือกระเทย นปุงสกะ คือไม่มีเพศชายหญิง อุปโตพยัญชนะกะ คือปรากฏทั้งสองเพศ คำถามว่า เพราะอะไร ตอบว่า เพราะเหตุตามที่ได้กล่าวแล้ว และเพราะไม่มีความบริบูรณ์แห่งลักษณะ สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันการที่สตรีจะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มิใช่ฐานะ มิใช่โอกาสที่จะเป็นได้ เพราะฉะนั้น ความปรารถนาจึงไม่สำเร็จ แม้แก่มนุษย์ผู้ตั้งอยู่ในเพศสตรี หรือแก่บัณฑะเป็นต้น บทว่าเหตุ คือถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย จริงอยู่ ความปรารถนาย่อมสำเร็จ แก่มนุษย์บุรุษผู้สมบูรณ์ด้วยอุปนิสัย เพราะเหตุสมบัติ นอกนั้นไม่สำเร็จ บทว่า สัทธาระทัศนัง คือ ความมีพระศาสดาอยู่เฉพาะหน้า เพราะความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ปรารถนา ในสำนักของพระพุทธเจ้า ซึ่งยังทรงพระชนอยู่ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว ความปรารถนาย่อมไม่สำเร็จ ในสำนักของพระเจดีย์ ที่โคนโพ ที่พระปฏิมา หรือที่สำนักของพระปัจเจกพุทธเจ้า และสาวกของพระพุทธเจ้า เพราะเหตุไร เพราะไม่มีอธิการ คือวิสัยที่ทำยิ่งมีกำลัง ความปรารถนาจะสำเร็จในสำนักของพระพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะอธิการนั้นยังไม่ถึงความมีกำลัง โดยความเป็นอัธยาศัยอันยิ่ง บทว่า ปัพพชา คือความปรารถนาย่อมสำเร็จ แก่ผู้ปรารถนาในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้แล้ว ผู้บวชในสำนักดาบส หรือในสำนักของภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นกรรมกิริยวาที คือผู้เชื่อกรรมและผลของกรรม ไม่สำเร็จแก่ผู้ตั้งอยู่ในเพศคฤหัสถ์ เพราะเหตุไร เพราะไม่สมควรเป็นพระพุทธเจ้า เพราะบรรพชิตเท่านั้นเป็นพระมหาโพธิสัตว์ ย่อมบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณได้ มิใช่คฤหัสถ์ เพราะฉะนั้น ในเวลาตั้งปณิธาน ควรเป็นเพศของบรรพชิตเท่านั้น เพราะเป็นการอธิษฐานด้วยคุณสมบัติโดยแท้ บทว่า คุณสัมปติ คือ ถึงพร้อมด้วยคุณ มีอภิญญาเป็นต้น เพราะความปรารถนาย่อมสำเร็จแม้แก่บรรพชิต ผู้ได้สมาบัติแปด มีอภิญญาห้าเท่านั้น ไม่สำเร็จแก่ผู้ปราศจากคุณสมบัติตามที่กล่าวมาแล้ว เพราะเหตุไร เพราะสามารถค้นคว้าบารมีได้ พระมหาบุรุษบำเพ็ญอภินิหาร เป็นผู้สามารถค้นคว้าบารมีได้ด้วยตนเอง เพราะประกอบด้วยอุปนิสัยสมบัติและอภิญญาสมบัติ บทว่าอธิการโร คือ มีอุปการะยิ่ง จริงอยู่ ผู้ใดแม้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติตามที่กล่าวแล้ว แม้ชีวิตของตนก็สละแด่พระพุทธเจ้าได้ ย่อมทำอุปการะอันยิ่งในการนั้น อภินิหารย่อมสำเร็จแก่ผู้นั้น ไม่สำเร็จแก่คนนอกนี้ บทว่าฉันทตา คือพอใจในกุศลด้วยความใคร่ที่จะทำ จริงอยู่ ความปรารถนาย่อมสำเร็จแก่ผู้ประกอบด้วยธรรม ตามที่กล่าวแล้ว มีความพอใจมาก มีความปรารถนามาก มีความใคร่เพื่อจะทำมาก เพื่อประโยชน์แก่ธรรม อันทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่สำเร็จแก่คนนอกนี้ ต่อไปนี้เป็นความเปรียบเทียบ เพราะความเป็นผู้มีฉันทะใหญ่ พึงทราบความที่ฉันทะเป็นความใหญ่หลวง ในบทว่า ฉันทตานี้ โดยนัยยะมีอาทิดังต่อไปนี้ บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดสามารถข้ามท้องจักรวาลนี้ทั้งสิ้น อันมีน้ำท่วมนองเป็นอันเดียวกัน ด้วยกำลังแขนของตนเท่านั้น แล้วจะถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมถึงความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วไม่ย่อท้อเพราะทำได้ยาก กลับพอใจว่าเราจะข้ามถึงฝั่งได้ ไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อันหนึ่ง บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดเหยียบจักรวาลนี้ทั้งสิ้น อันเต็มไปด้วยถ่านเพลิง ปราศจากเปลวไฟ ปราศจากควันไฟ ด้วยเท้าทั้งสอง สามารถก้าวเลยไปถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมถึงความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วไม่ย่อท้อเพราะทำได้ยาก กลับพอใจว่าเราจะก้าวเลยไปถึงฝั่งได้ เขาไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อันหนึ่ง บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดสามารถทะลุจักรวาลทั้งสิ้น ปกคลุมด้วยพุ่มไม้ไผ่หนาทึบ รกรุงรังไปด้วยป่าหนามและเถาวัลย์ แล้วก้าวเลยไปถึงฝั่งได้ ผู้นั้นย่อมถึงความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วไม่ย่อท้อเพราะทำได้ยาก กลับพอใจว่าเราจะก้าวเลยไปถึงฝั่งได้ เขาไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อันหนึ่ง บุคคลฟังมาว่า ผู้ใดที่หมกไหม้ในนรก ตลอดอสงไขยแสนกัป จะพึงบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้า แล้วไม่ย่อท้อ เพราะได้ยาก กลับพอใจว่า เราจะหมกไหม้ในนรกนั้น แล้วบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้า เขาไม่แสดงอาการสยิวหน้าในการนั้นเลย อภินิหารประกอบด้วยองค์แปดนี้ อย่างนี้ โดยเนื้อความพึงทราบว่า จิตตุปบาทที่เป็นไปอย่างนั้น เพราะประชุมองค์แปดเหล่านั้น จิตตุปบาทนั้นมีการตั้งใจแน่วแน่ เพื่อสัมมาสัมโพธิญาณโดยชอบนั่นเองเป็นลักษณะ มีความปรารถนามีอาทิอย่างนี้ว่า โอ เราพึงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นลำดับไป เราพึงยังประโยชน์สุขให้สำเร็จแก่สัตว์เป็นกิจ มีความเป็นเหตุแห่งโพธิสมภาร เป็นอาการปรากฏ มีมหากรุณาเป็นเหตุใกล้ให้เกิด หรือมีอุปนิสัยสมบัติเป็นเหตุใกล้ให้เกิด พึงเห็นว่า บุญวิเศษอันเป็นมูลแห่งธรรมะ อันทำให้เป็นพระพุทธเจ้าทั้งปวง เป็นความเจริญอย่างยิ่ง เป็นความงามอย่างยิ่ง เป็นความสง่าหาประมาณมิได้ โดยความเป็นไป ปารภพุทธภูมิ อันเป็นอจินไตย และประโยชน์ของสัตวโลก อันหาประมาณมิได้ อันหนึ่ง พระมหาบุรุษ พร้อมด้วยการบรรลุนั่นแล เป็นผู้ชื่อว่า อย่างลงสู่การปฏิบัติ เพื่อบรรลุมหาโพธิญาณ ย่อมได้สมัญญาว่าพระโพธิสัตว์ เพราะมีสภาพไม่กลับจากนั้น เพราะบรรลุความเป็นของแน่นอน ความเป็นผู้เอาใจใส่สม่ำเสมอ ในสัมมาสัมโพธิญาณ โดยภาวะทั้งปวง และความเป็นผู้สามารถศึกษาโพธิสมภาร ย่อมตั้งอยู่พร้อมแก่พระมหาบุรุษนั้น จริงอยู่ พระมหาบุรุษทั้งหลาย ค้นคว้าบารมีทั้งปวงโดยชอบ ด้วยยังอภินิหารตามที่กล่าวแล้วให้สำเร็จ ด้วยบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ อันมีเพศเป็นเบื้องต้น ด้วยสยัมภูญาณ แล้วบรรลุโดยลำดับด้วยการถือมั่น เหมือนสุเมธาบัณฑิต ผู้บำเพ็ญอภินิหารไว้มากปฏิบัติแล้ว ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ดูเถิด เราค้นหาธรรม อันทำให้เป็นพระพุทธเจ้า จากที่นู้นที่นี้ ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำ ตลอดสิบทิศ จนถึงธรรมธาตุ เมื่อเราค้นหาในครั้งนั้น ได้เห็นทานบารมีเป็นอันดับแรก ได้ยินว่าพึงทราบปัจจัยสี่เหตุสี่และพละสี่แห่งอภินิหารนั้น ในอภินิหารนั้น ปัจจัยสี่เป็นอย่างไร พระมหาบุรุษในโลกนี้ย่อมเห็นพระตถาคตทรงกระทำปาฏิหาริย์น่าอัศจรรย์ไม่เคยมี ด้วยพุทธานุภาพยิ่งใหญ่ จิตของพระมหาบุรุษนั้นย่อมตั้งอยู่ในมหาโพธิญาณ กระทำปาฏิหาริย์นั้นให้เป็นอารมณ์ เพราะอาศัยพระตถาคตนั้นว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ามีธรรมะน่าอัศจรรย์ไม่เคยมี และอานุภาพเป็นอจินไตยอย่างนี้ เพราะรู้แจ้งแทงตลอดธรรมธาตุใด ธรรมธาตุนี้มีอานุภาพมากหนอ พระมหาบุรุษนั้นน้อมไปในสัมโพธิญาณนั้น ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยการเห็นมหานุภาพนั้นนั่นแล ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่หนึ่งแห่งมหาภินิหาร มหาบุรุษย่อมไม่เห็นความที่พระตถาคตมีอานุภาพใหญ่ตามที่กล่าวแล้ว แต่ฟังว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเช่นนี้และเป็นเช่นนี้ดังนี้ พระมหาบุรุษนั้น น้อมไปในสัมโพธิญาณ ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่สองแห่งมหาภินิหาร มหาบุรุษย่อมไม่เห็นความที่พระตถาคตนั้น มีอานุภาพใหญ่ตามที่กล่าวแล้ว ทั้งไม่ได้ฟังมหานุภาพนั้นจากผู้อื่น แต่เมื่อพระตถาคตทรงแสดงธรรม มหาบุรุษย่อมฟังธรรมปฏิสังยุตด้วยพุทธานุภาพ โดยนัยยะมีอาทิว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตประกอบด้วยกำลังสิบดังนี้ มหาบุรุษนั้นน้อมไปในสัมโพธิญาณ ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยพุทธานุภาพนั้น ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่สามแห่งมหาภินิหาร มหาบุรุษย่อมไม่เห็นความที่พระตถาคตนั้นมีอานุภาพใหญ่ตามที่กล่าวแล้ว ทั้งไม่ได้ฟังอภินิหารนั้นจากผู้อื่น ทั้งไม่ได้ฟังธรรมของพระตถาคต แต่เป็นผู้มีอัธยาศัยกว้างขวาง มีความตั้งใจงามคิดว่า เราจะรักษาวงของพระพุทธเจ้า แบบแผนของพระพุทธเจ้า ประเพณีของพระพุทธเจ้า ความเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วสักการะ เคารพ นับถือบูชาธรรมะเท่านั้น ประพฤติธรรม น้อมไปในสัมโพธิญาณ ทำธรรมธาตุนั้นให้เป็นปัจจัย อาศัยธรรมนั้น ย่อมตั้งจิตไว้ในอภินิหารนั้น นี้เป็นปัจจัยที่สี่แห่งมหาภินิหาร เหตุสี่แห่งมหาภินิหารเป็นอย่างไร มหาบุรุษในโลกนี้ ตามปกติเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยอุปนิสัย สร้างสมอธิการะในพระพุทธเจ้าทั้งหลายในครั้งก่อน นี้เป็นเหตุที่หนึ่งแห่งมหาภินิหาร ยังมีข้ออื่นอีก มหาบุรุษตามปกติ เป็นผู้มีอัธยาศัยกรุณา น้อมไปในกรุณา ประสงค์จะนำทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายออกไป สละกายและชีวิตของตน นี้เป็นเหตุที่สองแห่งมหาภินิหาร ยังมีข้ออื่นอีก มหาบุรุษเพียรพยายามไม่เบื่อหน่าย จากวัฏทุกข์แม้ทั้งสิ้น และจากการประพฤติกิจที่ทำได้ยาก เพื่อประโยชน์แก่สัตว์ ตลอดกาลนาน ไม่หวาดสะดุ้ง ตลอดถึงสำเร็จประโยชน์ที่ปรารถนา นี้เป็นเหตุที่สามแห่งมหาภินิหาร แห่งมหาภินิหาร ยังมีข้ออื่นอีก มหาบุรุษเป็นผู้อาศัยกัลยาณมิตร ผู้ที่ห้ามจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ให้ตั้งอยู่ในสิ่งเป็นประโยชน์ นี้เป็นเหตุที่สี่แห่งมหาภินิหาร พึงทราบอุปนิสัยสัมปทาของมหาบุรุษดังต่อไปนี้ อัธยาศัยของมหาบุรุษนั้นน้อมไป โน้มไป โอนไปในสัมโพธิญาณโดยส่วนเดียวเท่านั้นฉันใด การประพฤติประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เพราะมหาบุรุษนั้น ทำความตั้งใจแน่วแน่เพื่อสัมโพธิญาณในสำนักของพระพุทธเจ้าในกาลก่อน ด้วยใจและวาจาว่า แม้เราก็จะเป็นเช่นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงยังประโยชน์สุขให้สำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายโดยชอบนั่นแล มหาบุรุษมีอุปนิสัยสมบูรณ์อย่างนี้ ความวิเศษใหญ่ การกระทำต่างใหญ่ ด้วยสาวกโพธิสัตว์ และปัจเจกโพธิสัตว์ ของมหาบุรุษผู้ประกอบด้วยเพศ ปรากฏด้วยอุปนิสัยสมบัติ ย่อมปรากฏจากอินทรีย์ การปฏิบัติ และความเป็นผู้ฉลาด คนนอกนี้มิได้ปฏิบัติเหมือนอย่างมหาบุรุษในโลกนี้ ผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัย มีอินทรีย์บริสุทธิ์ มีญาณบริสุทธิ์ มหาบุรุษเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่น มิใช่เพื่อประโยชน์ตน เป็นความจริงดังนั้น คนนอกนี้มิได้ปฏิบัติเหมือนอย่างมหาบุรุษนั้น ปฏิบัติเพื่อประโยชน์เพื่อสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อันหนึ่ง มหาบุรุษย่อมนำมาซึ่งความเป็นผู้ฉลาดในประโยชน์สุขนั้น ด้วยปฏิภาณอันเกิดขึ้นตามฐานะ และเพราะความเป็นผู้ฉลาดในฐานะและอาฐานะ อันหนึ่ง พึงทราบลักษณะแห่งทานบารมีของมหาบุรุษ ผู้มีอัธยาศัยในทาน มีอาทิว่า มหาบุรุษตามปกติ เป็นผู้มีอัธยาศัยในทาน ยินดีในทาน เมื่อมีไทยธรรมย่อมให้ทีเดียว ไม่เบื่อหน่ายจากการเป็นผู้มีปกติแจกจ่ายเนืองๆ สม่ำเสมอ มีความเบิกบาน เอื้อเฟื้อให้ มีความสนใจให้ ครั้นให้ทานแม้มากมายก็ยังไม่พอใจด้วยการให้ ไม่ต้องพูดถึงให้น้อยละ อันหนึ่ง เมื่อจะยังอุตสาหะให้เกิดแก่ผู้อื่น ย่อมกล่าวถึงคุณในการให้ แสดงธรรมปฏิสัญยุตด้วยการให้ อันหนึ่ง เห็นคนอื่นให้แก่คนอื่นก็พอใจ ให้อภัยแก่คนอื่นในฐานะที่เป็นภัย